รางวัลของการชนะเทนนิสรายการใหญ่ๆนี่เจ๋งขนาดไหนและทำไมหลายคนบอกว่าไม่ต้องเป็นแชมป์ก็ได้ ไม่ได้แชมป์แต่มีคนชมยิ่งกว่าแชมป์ <laughs> สวัสดีครับ จริงๆเนี่ยตอนนี้อีกหนึ่ง passion ของผมคือเทนนิสนะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในไม้แร็กเก็ตเทนนิสที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย มากที่สุดแต่ตอนนี้ผมต้องพูดถึงเรื่องเทนนิสรายการใหญ่เทนนิสมันจะมี4รายการหลักๆก็มีที่ออสเตรเลียออสเตรเลียนโอเพน นะครับมี French Open ที่ฝรั่งเศสวิมเบิลดันที่อังกฤษแล้วก็ US Open ที่อเมริกาเป็น4รายการหลักเขาเรียกว่า Grand Slam ถ้าเกิดเป็นกอล์ฟเขาเรียกเมเจอร์นะครับก็คือ4รายการคือในปีนึงจะมีใช่ฮะเมเจอร์ที่ดูหนังเฮ้ย
ที่ดูหนัง
แต่มันมีคำถามสำคัญครับ ที่หลายคนสงสัย คือเวลานักเทนนิสที่ได้แชมป์รายการใหญ่ที่วิมเบิลดันเขาไม่ได้ถ้วยแชมป์ แล้วเขาได้อะไร และวันนี้แชมป์จะมีของที่ระทึกสมบัติจากวิมเบิลดันที่ล้ำค่าชิ้นเดียวในโลกแต่ก่อนจะไปดูก่อนเอาแล้วไม่ได้ถ้วยที่ชูได้ไร รางวัลของการชนะเทนนิสรายการใหญ่ๆนี่เจ๋งขนาดไหนและทำไมหลายคนบอกว่าไม่ต้องเป็นแชมป์ก็ได้ขอแค่เข้าถึงรอบ8คนสุดท้าย Quarter Final ก็สุขใจแล้วให้มันมีอะไร มาดูแชมป์กันก่อนครับนอกจากเงินรางวัล131ล้านบาทซึ่งหลังจากหักภาษีและค่าใช้จ่ายต่างๆน่าจะเหลือไม่เกิน81ล้านบาทนะฮะอย่าไปเข้าใจนะครับว่าเงินรางวัลคือเงินรางวัลจำนวนนั้นเป๊ะๆเข้ากระเป๋ามันมีค่าใช้จ่ายค่าโค้ช ภาษีบลาบลาบลาอีกเยอะแยะมากมาย ได้ภาพที่เท่ที่สุดครับเพราะว่าหลังจากได้ถ้วยแชมป์คุณจะถูกเชิญขึ้นมาบนระเบียงต่อหน้าผู้ชื่นชมมหาศาลแล้วชูแชมป์ แต่ถ้วยที่คุณชูคุณไม่ได้กลับบ้านนะฮะถ้วย นี้มีความสูง47เซน ห้ามนำกลับบ้านครับต้องเก็บไว้อยู่ในมิวเซียมของผู้จัดการแข่งขันนะฮะโดยนักกีฬาจะได้ถ้วยที่ระลึกที่ขนาดเล็กกว่าของจริงประมาณ 25% ชื่อติดบอร์ดตลอดกาลฮะซึ่ง situation ตอนนี้ถ้าโนวัคโนโควิดจอโควิชได้อีกหนึ่งแชมป์ที่อังกฤษนี่ก็จะเป็นสมัยที่8จะเยอะสุดคู่กับโรเจอร์เฟด คนที่เป็นแชมป์จะได้ 2,000 แต้มฮะเยอะที่สุดในการแข่งขันรายการ Tennis แล้ว 2,000 แต้มเยอะแค่ไหนเอาง่ายๆฮะสมมุตินัก Tennis จากไทยบูมกสิดิตมืออันดับ 406 ของโลกที่เคยซัดกับมือ 5 ของโลกดานิลเมดเวเดฟอย่างสุดสูสีสมมุติ บูมชนะวิมเบิลดันได้ 2,000 แต้มเนี่ยนะฮะจะส่งเขาจากมือ 406 ไต่ขึ้นมาเป็น 22 ครับ ได้แสงได้ทั้งฟลอร์ เพราะว่าในงานเลี้ยง Champions Dinner แชมป์ฝ่ายหญิงและชายจะได้เวทีเต้นรำคู่กัน ดังสมใจสำหรับคนชอบแสง และ นี่คือสิ่งที่หลายคนสนใจและหลายคนก็ยังไม่ได้คำตอบมาช่วยกัน หาข้อมูลนะฮะ คนที่เป็นแชมป์เนี่ยจะได้เป็นสมาชิกที่ศูนย์กีฬาวิมเบิลดันและก็ได้บัตรชม Tennis ที่คอร์ตหลัก Center Court ตลอดชีวิตซึ่งน่าจะเป็นที่นั่งที่ดีมากมาก max เพราะ ขนาดคุณเข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณเข้าไปใน 8 คนสุดท้ายหรือที่เขาเรียกกันว่า last eight club เนี่ยนะฮะก็จะมีสิทธิประโยชน์ทั้งบัตร 2 ใบสำหรับคุณและก็ผู้ติดตามจะดูแมตช์ไหนในวิมเบิลดันก็ได้ตลอด 2 สัปดาห์ ยังมีห้องสวีทส่วนตัว Last Eight Club ที่มีอาหารเครื่องดื่มบริการ มีสิทธิ์ในการซื้อเครื่องดื่มในราคาถูกกว่าปกติตอนเย็น เป็น member ที่สนาม Tennis เป็น member สนามกอล์ฟและก็ยังได้บัตรชมละครเวทีฟรีปีละ 2 ใบ ซึ่งน่าเสียดายนะฮะ 3 นัก Tennis ของไทยเราเนี่ยคุณปิ๊กดนัยเคยเข้าลึกสุดก็คือรอบ 64 คนสุดท้าย คู่แฝดสนฉัตรสัญชัย รวมไปถึง คุณบอลพราดอนนี่ก็เกือบได้นะฮะเคยเข้าถึงรอบ 16 คนสุดท้ายจะมีความภาคภูมิใจก็คือคุณแทมมี่แทมารีนครับซึ่งจัดไปเคยเข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายในปี 2008 โอ้โหถ้าเกิดเข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายยังมีสิทธิประโยชน์ขนาดนี้เป็นแชมป์นี่จะขนาดไหนใครมีรายละเอียดเพิ่มเติมช่วยบอกได้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ ไม่ได้แชมป์แต่มีคนชมยิ่งกว่าแชมป์แม้โนวัคโนโควิดจอโควิชนัก Tennis ที่ successful ที่สุดตลอดกาลเนี่ยจะไม่ได้แชมป์วิมเบิลดันปีนี้เข้าถึงรอบรองนะฮะและบอกว่าแม้อายุจะใกล้ 40 ยังจะแข่งต่อซึ่งสวนทางกับความเชื่อโบราณที่ว่าควรเลิกเล่นเมื่ออยู่จุดสูงสุด ต้องหยุดเล่นเมื่อเป็นแชมป์ไม่ใช่ตอนที่ช้ำให้คนเขาขำซึ่งในรุ่นใกล้เคียงกันเนี่ยโรเจอร์เฟดเลิกไปแล้วเกือบ3ปีราฟานาลาอาดิโอสไปแล้ว8เดือน โนโควิดจะฝืนไปอีกแค่ไหนและทำไมในวัย 38 ที่เห็นชัดเลยนะฮะว่า มือ 6 ของโลกเนี่ยตอนนี้จังหวะเนี่ยช้ากว่ามือ 1 มือ 2 ที่อายุน้อยกว่าเขา 15 ปีบวกๆอย่างชัดเจนเนี่ยทำไมโลกยังชมแล้วก็เชียร์ โนวัคแล้วทำไมการเล่นให้นานที่สุดแม้จะไม่ชนะ คือความเท่ สมัยใหม่ที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อนเร็วๆนี้เดี๋ยวจัดไป เป็นไงคุณวิวคุณผู้ชม เจ๋งไหม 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 เคยผ่านร่างกายของนักกีฬาระดับโลกมาแล้วนะแต่ไม่บอกว่าเป็นใคร นี่ครับกลิ่นยังอยู่เลยครับ
กี่ปีแล้วคะ
ผมให้ดมก่อนนะคุณโชคดีนะ
กี่ปีคะเนี่ย
แต่ผมจะบอกให้ว่า นี่ฮะเวลานัก Tennis ระดับโลกไปเนี่ยนี่แหละครับคือสิ่งที่อยู่ แต่ผมจะให้ดูนี่มันพีคตรงนี้ผมอยากได้ปีนี้ปีเดียวเพราะอะไรคุณรู้ไหม มันมีความสำคัญกับผม
ปี2009
ในวิมเบิลดันทุกปีผมอยากมีผืนนี้เพราะว่า เป็น ปีที่ partner ของผมคุณวิวพงษ์ชนก เป็น Miss Thailand World 2009
อืม
แล้วรู้สึกว่าตอนที่คุณไปประกวด Miss World เนี่ยช่วงแรกคุณต้องไป stop ที่อังกฤษด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
อือฮึ
นั่นแหละครับฉะนั้นอันนี้เลยเป็นหนึ่งในสมบัติผ่านนักกีฬาระดับโลกผ่านวิมเบิลดันและเป็นปีที่ทำให้ผมได้เจอหนึ่งในของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของผม
พูดได้ดีมาก
ว่าแล้วซุก และเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ